สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพามาชมอุปกรณ์ที่จำเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราใช้ในการ ประกอบอุปกรณ์เครื่องเสียงหรือประกอบตั้งตู้ลำโพงวันนี้นำเสนอขาตั้งตู้ลำโพงครับวันนี้ของทาดากับราคาโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับกับราคานี้เราจัดนะครับตัวนี้ขาตั้งตู้ลำโพงตัวนี้นะครับราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่เท่าไหร่เรามาชมสินค้าก่อนนะตัวนี้อ่ะมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่นะฮะ เข้ามาครับเข้ามาครับ นี่ครับขาตู้ลำโพงของทาดาครับตัวนี้นี่ครับมาดูใกล้กันครับกล้องเข้ามาครับเข้ามาใกล้ครับ เนี่ยขาของทาดาตัวนี้นี่นะครับ มีแป้นวางเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับตัวนี้นะครับนี่แป้นวางสำหรับท่านที่ไม่มีรูที่เจาะนะครับเราเอาตัวนี้ไปแปลงเพจบางครับ นี่ครับขนาดตั้งก็ประมาณนี้ครับความกว้าง วางก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกตัวนี้เป็นขาเหล็กครับขาเหล็กตัวนี้เป็นมุมพลาสติกครับพลาสติก นี่ครับรุ่นราคาประหยัดกันตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีครับวันนี้นะครับความสูงก็นี่ครับสูงก็ประมาณนี้ครับสามารถถอดออกได้ตัวนี้ถอดออกได้ตัวนี้ครับ ถอดออกได้ตัวนี้เนี่ย พ่วงโอ้ คล่องแคล่วว่องไวตัวนี้นี่แต่ก็เป็นโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วครับนี่เกือบพลาดแล้วเกือบพลาดแล้วครับนี่ อ่ะแสดงว่าแข็งแรงครับนี่ ทดสอบว่ามันแข็งแรงครับนี่ว่าแข็งแรงมาตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับอยู่ราคาอยู่ที่นะฮะเอาเรามาดูก่อน โปรดีทีเด็ดครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้เราจัดเสนอ ให้ลูกค้าได้ชมกันครับวันนี้ในราคาโปรนี้เลยนะครับ350 บาทต่อตัวนะครับนี่ครับตัวนึงก็จะมีกล่องนึงตัวนี้ครับตัวนึงก็ใส่กล่องตัวนี้350 บาทนะครับ350 บาท นี่ครับ โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้ขายราคาที่350 บาทนะอาจารย์หานขอตู้ลำโพงสักใบหน่อย ตู้พลาสติกตู้อะไรก็ได้ครับสักใบหน่อยมาตั้งดูครับนี่ เอาตู้พลาสติกหน่อยหนึ่งใบ ตัวนี้ประกอบไป จังหวัดภูเก็ตครับตัวนี้ เนี่ย มาครับเราจะตั้งให้ดูครับเราตั้งให้ดูครับตัวนี้ นี่สลับเอาอาจารย์หานเราก็หมุนตัวนี้ให้มันแน่นครับเนี่ย มานี่ นี่ที่ตั้งครับอาจารย์ตั้งดู เนี่ยระวังนี่ครับ ง่ายตั้งง่ายตัวนี้ โอเครู้พอดีเนาะตัวนี้ก็ตั้งประมาณนี้ครับนี่ครับตั้งนี้ นี่ครับตั้งก็ประมาณนี้ครับนี่ก็แข็งแรงทนทานครับตัวนี้ รุ่นราคาประหยัดครับตัวนี้350 บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับ350 บาทครับขาตั้งตู้ลำโพง SPS 502B ตัวนี้กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับเรามีวันนี้ก็มีเยอะครับวันนี้เนาะมันเตรียมที่จะส่งมอบลูกค้าก็สนใจก็สั่งจองได้นะครับ350 บาทนะครับ ถ้าสั่งหลายตัวเราก็มีราคาลดพิเศษให้โดยเฉพาะพี่น้องราคาที่เป็นสมาชิกที่ร้านเรามีราคาพิเศษให้นะครับตอนนี้ก็350 บาทตัวละ350 บาทแต่ช่วงเรา live streaming live ผ่านโปรโมชั่นพิเศษนะครับเรารอชมนะครับไลฟ์ผ่านพิเศษว่ามีโปรโมชั่นมีราคาพิเศษให้แต่วันนี้นำเสนอในราคาที่ตัวละ350 บาทกับขาตั้งตู้ลำโพงราคาโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สั่งจองให้ครับวันนี้ครับราคาพิเศษที่350 บาทแต่ว่า พิเศษหน่อยวันนี้นะครับเดี๋ยวถามเจมส์ก่อนเดี๋ยววอถามก่อนครับสอบถามตรงๆครับ เจมส์ค่าส่ง ขาตั้งตู้ลำโพงประมาณเท่าไหร่ครับ ทั่วประเทศ เดี๋ยวนะครับเราจะมีราคาพิเศษ
คู่ละ 180
คู่หนึ่งใช่ไหม
คู่180ทั่วประเทศจ้า
โอ้ คู่180ทั่วประเทศนะครับ โปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีครับวันนี้เอาวันนี้เรา350 บาทนี้ นะครับถ้าลูกค้าสั่งจำนวนเยอะเราก็มีอาจจะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับในประมาณ100 กว่าบาทครับ ทั่วประเทศครับค่าส่งประมาณ100ตกตัวละประมาณ50 ถึง 60 บาทต่อตัวนะครับแต่ว่าราคาพิเศษหน่อยก็จะมีนะครับกับโปรดีทีเด็ดวันนี้ขายอยู่ที่350 บาทแต่ถ้าลูกค้าสั่ง4ตัว หรือ6ตัว8ตัวเราก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ครับตัวท่านที่สั่งเยอะหรือว่าสั่ง10ตัว12 14 16 20 50 100ตัว200ตัว หรือ300ตัวเราก็มีราคาส่งให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจสั่งจองก็สอบถามได้วันนี้ขายอยู่ที่350 บาทกับขาตั้งตู้ลำโพงโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีอ่ะมาดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆกันครับดูใกล้ๆกันครับนี่ นะฮะ350 บาทเนี่ยครับนี่ฮะ ครับดูใกล้ๆกันนะครับกลางออกก็จะประมาณนี้ครับตั้งตู้ประมาณนี้นะครับ ตั้ง PS 12 15 ได้ตัวนี้ครับ หรือตู้คอลัมน์ต่างๆเนี่ยนี่ฮะราคาอยู่ที่350 บาท เท่านั้นนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขาตั้งตู้ลำโพงราคาพิเศษสั่งเยอะก็มีราคาส่งให้สำหรับท่านที่สั่งจองครับสอบถามได้ที่ 085 631 301 เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ